สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูน้องแมวนะคะ น้องแมวที่เราเคยได้เอาไปดูแลนะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ ในการขังไว้ในกรงเพื่อที่จะ ไม่ให้น้องไปที่อื่นนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็ คุมโรคด้วยเนาะ ไม่รู้ว่าน้องป่วยอะไรนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะได้ อยู่ในกรงประมาณสัปดาห์หนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้ปล่อยน้องมาได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ให้น้องกลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าฟื้นฟูไปเยอะนะคะ ทุกคนดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาหารเปียกนะคะ น่าจะช่วยน้องได้เยอะค่ะทุกคน ก็ยังดีที่น้องทานอาหารเปียกได้ค่ะทุกคนคะ แล้วตอนนี้ก็ทำให้น้องแมวตัวลายตัวนี้นะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้เห็นหน้าแม่น้องนะคะ ก็จะมี ร้องนะคะ แล้วก็มองหน้าด้วย ก็คงน่าจะหิวอาหารเปียกค่ะทุกคน เช้าวันนี้แม่น้องก็เลยเอาอาหารเปียกมาให้นะคะ ทุกคนคะ เนี่ยค่ะ น้องก็ กินได้นะคะ ตัวนี้ตอนที่ป่วยน้องก็กินได้นะคะ แต่ตอนที่ป่วยนั้นแม่น้องก็ใส่ให้ทีละ นิดหน่อยค่ะทุกคนใส่ให้ทีละนิดหน่อยนะคะ อาจจะครั้งละช้อนนะคะ เพื่อดูว่าน้องจะกินไหมนะคะ แล้วก็กินได้หรือเปล่านะคะ แล้วน้องก็กินได้นะคะ เราจนต้องเพิ่มให้มาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ให้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวมารอดูว่าน้องแมวตัวลายตัวนี้นะคะ จะกินหมดไหมนะคะ ทุกคน แต่น้องก็กินอย่างอร็ดอร่อยค่ะ น้องไก่เห็นน้องแมวกินอาหารนะคะ ก็จะมาขโมยกินด้วย <laughs> เนี่ยค่ะ น้องแมวก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่ายังคงผอมๆอยู่นะคะ ทุกคน แต่ก็ดีขึ้นมากๆจากเดิมค่ะทุกคนคะ เพราะว่าตอนที่น้องป่วยนะคะ น้องก็ผอมมาก แล้วก็ ช่วงแรกก็ร้องๆนะคะ แล้วก็ พอร้องไปร้องมานะคะ เสียงร้องก็หายค่ะทุกคน แทบไม่มีเสียงนะคะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตัวลายอีกตัวหนึ่งนั้นนะคะ ที่ให้อาหารไปนะคะ ก็ตัวนั้นดีขึ้นร่าเริงวิ่งเล่นได้ปกติแล้วค่ะทุกคน เหลือตัวนี้นะคะที่ยังซึมๆบ้างอยู่ แต่ก็ดีถือว่าดีขึ้นมากๆค่ะทุกคนคะ น้องจะกินอีกไหมนะ ตอนนี้เราก็ยกตามน้องแมวนะคะ แต่น้องแมวก็ดูท่าจะไม่กินแล้วนะ เราคงใส่ให้เยอะไปด้วยค่ะทุกคน เราน่าจะเทแบบทีละหน่อยทีละหน่อยเหมือนตอนที่น้องป่วยหนักๆเนาะ แต่ว่าเราเทเยอะเลยนะคะ แต่ว่าได้บ้างก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะทุกคนเนาะ เรายกตามน้องแมวนะคะ ทุกคนเรายกตามน้องแมวนะคะ น้องแมวเดินไปทางไหนเรายกตามดูนะคะ เผื่อเขาจะกินอีกเนาะ เนี่ยน้องก็มีรูปร่างผอมผอมอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าน้องก็จะออกมา นั่งผึ่งแดดได้มากขึ้นนะคะ น้องหิวน้ำค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่แบบน้องแมวชอบมาดื่มกันค่ะทุกคน ก็จะมีโอ่งใบน้อยใบนี้หน้าบ้านคุณยายนะคะ ดูหางดูหาง <laughs> เนี่ยค่ะ ก็เริ่มทานได้บ้างแล้วเนาะ แม่น้องก็ น่าจะเทให้น้อยหน่อยเนาะเมื่อกี้นะคะ อิ่มละน้ำเป็นยังไงบ้าง มันเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหมได้อาหารแล้วดีขึ้นไหม ลงมาอีกลงมาอีกไปไหนไปไหน ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ ไปไหนคะ เมียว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  แอลแอล แอล ไปไหน ไม่รู้ว่าน้องแบบว่าเป็นไข้มีไข้หรือยังไงนะคะ น้องก็จะชอบออกมานั่งผึ่งแดดแบบนี้ค่ะทุกคน ไปไหนจ๊ะ นี่ดูน้องน้อย น้องน้อยก็ มาด้วยนะคะนี่ <laughs> น้องน้อยก็อ้วนมากๆเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ อ้วนมากๆเลยเจ้าน้องน้อย น้อย น้อย น้อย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  ว่าไงคะ น้อยอย่าขู่แมวนะน้อย น้อย มีขู่ด้วยเดี๋ยวเหอะนะ น้อย อย่าไปใกล้เขา อย่าไปใกล้เขา โอเคไหม มีแรงร้องแล้วเหรอ มีแรงร้องแล้วใช่ไหม มันดีขึ้นแล้วใช่ไหม โอเค น้อยน้อยน้อย น้องแมวก็อยากใกล้น้อยนะคะ แอะ เป็นยังไง เป็นยังไง <laughs> อยากมาถูถูใช่ไหม ตัวลายของเราก็มา ตัวลายอีกตัวของเราก็มาน้อยน้อย อย่าไปยุ่งกับพี่น้อยสิ มาดูตัวนี้ ตัวนี้ค่ะทุกคน ร่าเริงแล้ว เล่นได้แล้วจ้า นี่นะคะ เมื่อเช้าก็เห็นวิ่งเรื่อยเลยค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้อ้วนเยอะนะคะทุกคน ปกตินะคะ นี่ แบบนี้เลย เนี่ย นี่ค่ะ กลับมากินอีกแล้วทุกคน กลับมากินอีกแล้ว กลับมากินอาหารต่อ ไม่รู้ว่าจะกินได้แค่ไหนค่ะ นี่ค่ะ ก็ขอให้น้องแมวตัวลายตัวนี้นะคะ เผอิญว่าเราก็ไม่ได้ตั้งชื่อซะด้วยสิทุกคน ก็เลยไม่รู้ว่าเราจะเรียกว่ายังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ขอให้น้องแมวหายไวๆเนาะ เนี่ยค่ะทุกคน แมวตัวน้อยมากินด้วยจะเป็นไรไหมอ่ะ กินอาหารด้วยกันได้หรือเปล่าเนาะ หนึ่งตัวไม่สบาย ก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องเลขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ น้อย บ๊ายบาย หนีซะงั้นไปแล้ว สรุปแล้วตัวน้อยกินเยอะกว่าค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรไหมนะ แบบว่ากินด้วยกันนะทุกคน ใครมีคอมเมนต์ดีๆนะคะ ใครมีคอมเมนต์แนะนำนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำแม่น้องได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวนะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย โอ้โห กินอย่างอร็ดอร่อย